สวัสดีครับ www.monzyshop.com นะครับวันนี้มารีวิวตัวกล้อง ติดรถยนต์นะครับ เป็นแบบกระจกสองหลังครับเป็นรุ่น Anytek X7 นะครับของแท้แน่นอนจาก Anytek นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Anytek โดยตรงนะครับผม มาดูอุปกรณ์ที่มีให้ในกล่องอันนี้ของแท้นะฮะนี่ครับ ของชัดสูงครับเป็น Full HD แท้นะครับผม Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับเลนส์กว้าง170 องศานะฮะความชัดสูงมากแน่นอน เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ สไลด์มาดูกันเลยครับ โอเค นี่นะครับตัวกล้องนะครับ แล้วก็จะเป็นกระจกมองหลังนะจะมีจอ อยู่ตรงกลางกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นกระจกมองหลังนะครับ สังเกตจะมีจอสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มี ตัวบอกปุ่มอยู่ด้านล่างนี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น สามารถเปิดขึ้นมาได้มีแบตในตัวอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ครับสามารถถ่ายได้เลย ครับกด ปิดก็กดปิดได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หน้าเลนส์นะฮะอยู่ฝั่งนี้ นะครับผมชัดสูงนะครับ ก็นี่เป็นเขี้ยวเกาะกับกระจกรถเรานะฮะอันนี้เป็นเกาะได้ นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ จะเป็นส่วนของที่ใส่ memory card นะครับแล้วก็เสียบไฟ นะฮะด้านหน้า สวยงามมากทีเดียวนะครับผมตัวนี้ โอเค ต่อมามาดูส่วนของอุปกรณ์ที่มีให้บ้างครับก็จะมี คู่มือแท้นะครับของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ล็อกกาส่วนของเขี้ยวตรงนี้นะครับเวลาเราไปติดกับรถก็ล็อกใช้นี่ล็อกเข้ามานี้นะครับ สองฝั่งมันจะเกาะกระจกได้นะครับ ก็ต้อง มีมาให้2อันนะฮะเนี่ยมีมาให้2อัน แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของกล้องหลังนะครับนี่มี2กล้องหน้าหลังครับก็มีดูสาย USB ก่อนนะครับเป็นสาย USB นะครับนี่เป็นสาย USB นะครับ ต่อมาก็จะมีส่วนของสายจุดบุหรี่นะครับไว้จุดบุหรี่ตรงนี้ตัวจุดหนึ่ง สายจุดบุหรี่นะครับผมเขาให้มาคุณภาพสูงนะครับ เป็นแบบหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนของกล้องหลังนะครับที่จะต้องติดตั้ง เข้าไปเดินสายหน้าหลังได้เลย นะครับ นี่ครับ นี่ให้ร้านประดับยนต์ทั่วไปติดตั้งให้ได้นะครับสามารถติดข้างในรถตัวทางรถได้เลย นะครับก็จะ มีส่วนของ แผ่นกาว 3N ให้นะครับเป็นกาวยึดติดกับกล้องตัวกล้องอันนี้นะฮะเป็นกล้องหลัง คุณภาพเยี่ยมแน่นอนนี่นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสายที่ต้องต่อนะครับ ต่อตัวกล้อง ก็จะมีตรงนี้นะครับ ต่อกับ ส่วนของกล้องตรงนี้ เนี่ยนะครับ จะคอนเนคเข้าหากันได้ นะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม โอเค ก็จะมีสายไฟที่ต้องเดินลากกันไว้ข้างหลังได้นะมีสายมาให้ยาวอยู่นะครับ โอเคก็หมดส่วนของ ตัวอุปกรณ์เท่านี้ครับ เดี๋ยวต่อไปมาดูรีวิวส่วนของ การใช้งานกันครับ ต่อมาดูในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็ได้เสียบสายไฟเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็สายกล้องหลังเข้านั้นนะฮะเห็นไหมฮะเราสามารถถ่ายได้เลย นี่คือกล้องหลังนะครับ ก็จะมีภาพอยู่ ตรงมุมตรงด้านบนนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ส่วนกล้องหน้าเราก็ ถ่ายตรงนี้ได้เลย นะครับ หน้าเลนส์จะอยู่ตรงนี้ ก็ถ่ายได้เลยมีภาพอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมาผมจะ ดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ ขอถอดกล้องหลังออกก่อนนะสายมันเกะกะ นะครับ เราก็สามารถถอดกล้องหลังออกไปได้เลย นะฮะ เราก็แยกไปก่อน ต่อมาดูส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็จะมีโอเค ขึ้นลงแล้วก็ M นะครับ ให้เราเข้ามาตรง M ก่อน กดโอเคทีนึงก่อนเพื่อให้หยุดบันทึกนะฮะ หลังจากหยุดบันทึกแล้วนะครับ เราก็ กดที่ตัว M ไม่มีอะไรมากครับ ก็กดแค่นั้นเอง การใช้งานถือว่าง่ายมากนะครับ ก็คือพอเริ่มเสียบปลั๊กกล้องก็จะเริ่มบันทึก นะครับ ปิดหน้าจอได้นะครับ ให้ติดขึ้นมาอีกก็ได้นะฮะ ปิดหน้าจอ แล้วก็ถ่ายรูป ในการตั้งค่านะครับ กด M ค้างใช่ไหมครับ มันก็จะเข้ามาหน้าเมนูภาษาจีนนะฮะเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน เข้าไปที่ตัว A นะครับ เห็นตัว A ไหมฮะ คือภาษา กดโอเค แล้วก็กดลงมานะครับ เป็นภาษาไทย อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งส่วนของวันที่เหมือนเดิม นะครับ ปี 2016 โอเค ถูกต้อง แล้วก็ตั้งส่วนของ หลักๆก็จะมี ความคมชัดนะครับ คุณภาพวิดีโอก็เป็น Full HD นะครับ ภาพคุณภาพสูง นะครับผม ของแท้เนี่ยใน Anytek ของแท้แน่นอน แล้วก็ออกนี่ครับภาพว่าเป็น Full HD แท้ความคมชัดสูงนะฮะ จริงตัวนี้ ถ้าใครสนใจตัว Anytek X7 ของแท้สามารถสั่งซื้อที่ www.monzyshop.com ครับผม ขอบคุณมากครับ